สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำหน่อไม้ต้มกระดูกหมูนะคะ จะมีหน่อไม้ที่เราล้างหั่นทำความสะอาดไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีกระดูกหมูค่ะเราจะไปลวกกระดูกหมูก่อนค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราลวกกระดูกหมูค่ะ ลวกกระดูกหมูก่อนจะทำให้เวลาที่เราทำน้ำซุปน้ำจะใสนะคะ แล้วก็จะไม่มีกลิ่นสาบค่ะ เราลวกกระดูกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักขึ้นแล้วนำไปล้างน้ำค่ะ จากนั้นนำกระดูกที่เราล้างแล้วนะคะ ใส่หม้อเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาต้มหน่อไม้ทิ้งน้ำหนึ่งรอบนะคะ ใส่หน่อไม้ลงไปต้มเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำขึ้นนะคะ แล้วก็ไปล้างน้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นไปล้างน้ำค่ะ กระดูกหมูที่เราต้มไว้นะคะ เราจะใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปเลยค่ะ ใส่ซุปก้อนนะคะ จากนั้นใส่หน่อไม้ที่เราต้มไว้ค่ะ หน่อไม้หน้าแล้งก็จะออกรสขมหน่อยๆนะคะ เราต้มทิ้งน้ำประมาณ2ครั้งค่ะ ใส่เห็ดหอมนะคะ ปรุงรสชาติค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ จากนั้นตุ๋นไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกระดูกนิ่มค่ะ เราจะต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนกระดูกเปื่อยเลยค่ะ ต้มด้วยไฟอ่อนๆนะคะ น้ำจะได้ไม่ขุ่นค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ หน่อไม้ต้มกระดูกหมูค่ะ